สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของคู่ที่ไม่ได้แค่ขายความน่ารัก แต่ขายการเติบโตและความผูกพันที่น่าประทับใจ นั่นก็คือ ปอนด์-ณราวิชญ์ และภูวินทร์-ตั้งศักดิ์ยืน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคู่นี้ถึงมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นและรักพวกเขามากขนาดนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปหาคำตอบกันครับ ต้องบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นของปอนด์ภูวินทร์ไม่ได้หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความค่อยเป็นค่อยไป พวกเขาร่วมงานกันครั้งแรกในซีรีส์ปลาบนฟ้า ในตอนนั้นเราจะเห็นเคมีของพวกเขาในแบบของเพื่อนสนิท ที่คอยหยอกล้อและแกล้งกัน ซึ่งมันดูน่ารักและเป็นธรรมชาติมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การพัฒนาของเคมีในซีรีส์เรื่องต่อมาอย่าง เพื่อนายแค่หนึ่งเดียว ในเรื่องนี้เราได้เห็นมุมที่จริงจังและลึกซึ้งมากขึ้น ทั้งในแง่ของบทบาทและในชีวิตจริงทำให้แฟนๆสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ที่โตขึ้นและแน่นแฟ้นขึ้นจริง ๆ สิ่งที่ทำให้คู่นี้แตกต่างจากคู่อื่นๆ คือ การแสดงออกถึงความห่วงใยที่ไม่ได้เน้นความหวาน แต่เน้นการดูแลกันอย่างจริงใจ เราจะเห็นภาพที่ปอนคอยปกป้องและดูแลภูวินทร์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในงานอีเวนต์หรือในชีวิตประจำวัน ในขณะเดียวกันภูวินทร์ก็เป็นคนที่ทำให้ปอนรู้สึกสบายใจ และเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ความสัมพันธ์ของพวกเขาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการแสดง แต่เป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นจากความไว้ใจและเชื่อใจซึ่งกันและกัน ทั้งปอนและภูวินทร์ต่างก็มีความสามารถที่โดดเด่นในแบบของตัวเอง ปอนมีความเป็นพี่ใหญ่ที่อบอุ่น และมีความเป็นผู้นำสูง ในขณะที่ภูวินทร์มีความสามารถด้านการแสดงที่หลากหลาย และเป็นคนที่มีความน่ารักขี้เพล่น เมื่อสองคนนี้อยู่ด้วยกัน พวกเขากลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งคู่ต่างส่งเสริมและเป็นแรงผลักดันให้กันและกันในทุกด้าน ทั้งในเรื่องงานและการใช้ชีวิต ปอนด์ภูวินทร์มีแฟนคลับที่แข็งแกร่งและน่าทึ่งมาก แฟนคลับของพวกเขามีชื่อเสียงในเรื่องของการสนับสนุน และสร้างสรรค์โปรเจกต์ต่างๆ ที่ทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นอยู่เสมอ การสนับสนุนที่เหนียวแน่นนี้ไม่ได้มาจากความหวือหวา แต่มาจากความเชื่อมั่นในตัวตนและความสัมพันธ์ที่แท้จริงของทั้งสองคน ซึ่งนับเป็นปรากฏการณ์ที่น่าประทับใจในวงการ สรุปแล้ว ปอนด์ภูวินทร์ไม่ได้เป็นแค่คู่ที่โด่งดังจากซีรีส์ แต่เป็นคู่ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ด้วยเรื่องราวการเติบโตของความสัมพันธ์ที่จริงใจ การดูแลกันอย่างเป็นธรรมชาติ และการเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันเสมอมา สิ่งเหล่านี้คือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาครองใจแฟนคลับมาอย่างยาวนาน และจะยังคงเป็นที่รักของทุกคนต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของปอนด์ภูวินทร์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้คุณรักคู่นี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ